คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่สามสิบ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดไพรพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่สวงนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับงวดนี้ก็ส่งท้ายเดือนกันยานะครับก็จะมาจุดขอโชคซีพี่น้องนะครับได้ชมไปพร้อมกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคขอหวยคาถาพระคดาก็จดไว้แค่ไว้นะครับ เพื่อมีเลขธูปนะครับจะไปจุดเสี่ยงโชคในวันพระนี้ยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพจิตติวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุเมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของงดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี หลวงปู่สวงนะครับก็ขอบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่สามสิบ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมี หลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอฟ ซี พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ